สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะกำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักกันนะคะ ซึ่งวิธีการหลายๆคนเนี่ยชอบทานกาแฟดำนะคะ เพื่อลดน้ำหนักกันนะคะ แต่หลายๆคนก็ไม่รู้นะคะว่าทานกาแฟดำอย่างไรนะคะ ให้ลดน้ำหนักได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ อยากลดน้ำหนักแต่เราไม่อยากเลิกกาแฟ เราก็ต้องดื่มกาแฟดำกันใช่ไหมคะ แต่การดื่มกาแฟดำอย่างไรช่วยคุณลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น เรามาดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้ดื่มกาแฟดำนะคะ ก่อนออกกำลังกายอย่างน้อยๆ 30 นาทีนะคะ จะช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานจากไขมันได้ดีทีเดียวค่ะ แถมดีกว่าพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่มาจากแป้งและน้ำตาลอีกด้วยค่ะ นี้นะคะ เจ้ากาแฟดำนะคะ มีนิโคตินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีวิตามิน B ที่ร่างกายต้องการ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพให้การออกกำลังกายได้ดีขึ้น แถมยัง burn ไขมันได้มากกว่าปกตินะคะ พูดง่ายๆนะคะ อยากอึดอยากถึกลดน้ำหนักได้ไวให้ดื่มกาแฟดำก่อนออกกำลังกายอย่างน้อยๆ 30 นาทีค่ะ 2 นะคะทำให้ไขมันแตกตัวและให้พลังงานทดแทนนั่นเองค่ะ การดื่มกาแฟดำนะคะ จะช่วยเร่งการเผาผลาญช่วยสร้างระบบการเผาผลาญในร่างกายอย่างดี จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักค่ะ แถมยังช่วยลดอัตราคอเลสเตอรอลค่ะ แม้จะขมไปหน่อย แต่มันก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ เพื่อนๆไม่ควรพลาดที่จะดื่มกาแฟดำนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ แคลอรี่น้อยน้ำหนักไม่เพิ่มแน่นอนค่ะ ลดน้ำหนักแต่ไม่อยากเลิกกาแฟทำได้นะ แต่ต้องเป็นกาแฟดำล้วนๆ อย่ากินกาแฟพวกมีโฟมนะคะ พวกนี้ไม่ดีนะคะ และไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะ กาแฟกับน้ำร้อนเท่านั้นนะคะ รสชาติอาจจะขมไปนิด จิบดื่มไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ยิ่งถ้าใครยังไม่คุ้นเคย ให้ลองดื่มแบบเย็นก็สดชื่นเหมือนกัน ว่ากันว่ากาแฟ1แก้วนะคะ100 กรัมนะคะ ให้พลังงานถึง 10 อย่างนี้นะคะ จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ให้ดื่มร้อนดีกว่าดื่มเย็นนะคะ กาแฟร้อนมีส่วนช่วยกระตุ้นให้มีกรดในกระเพาะ ซึ่งจะช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้นค่ะ และยังป้องกันนะคะ ไขมันสะสมในร่างกายตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีค่ะ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลก็เลือกดื่มกาแฟร้อนแทนกาแฟเย็นนะคะ จิบไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะสำหรับการดื่มกาแฟดำนะคะ เราดื่มตอนไหนดีที่สุดนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนักจริงๆนะคะ เรื่องการควบคุมอาหารก็สำคัญนะคะ แต่อย่าอดอาหาร เลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีไขมันน้อย และให้ดื่มกาแฟหลังอาหารมื้อเที่ยงครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมง กาแฟดำจะช่วยย่อยอาหารได้ดีทีเดียวนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข้อควรระวังก็มีเหมือนกันค่ะ ไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละ 2-3 แก้วต่อวันนะคะ เพราะเสี่ยงต่อความดันและเบาหวาน อีกทั้งยังส่งผลให้นอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนค่ะ หัวใจเต้นเร็วนะคะ ใจสั่นนั่นเองค่ะ ควรดื่มแค่พอประมาณนั่นเองค่ะ และหากใครเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ควรดื่มเกินวันละ 2 แก้วต่อวันค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ เป็นวิธีการลดน้ำหนักแบบได้ผลเร็วนะคะ และที่สำคัญไม่โยโย่นะคะ เพื่อนๆลองใช้ tip and trick ตัวนี้นะคะ ในการช่วยลดน้ำหนักของคุณนะคะ ที่สำคัญต้องควบคุมปริมาณการกินด้วยนะคะ รวมถึงนะคะวิธีการ burn นะคะ โดยการเดินเบาๆก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนรวมถึงนุกหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ